สวัสดีครับสำหรับโจทย์วันนี้นะครับเขาบอกว่าจากรูปชายคนหนึ่งมีมวล แปดสิบ กิโลกรัม คนนี้นะครับ ได้นำบันไดมาวางพาดกับกำแพงลื่น ก็คือกำแพงนี้ลื่นไม่มีความเสียดทานเนาะ ทำมุม สามสิบ องศากับกำแพง โดยกำหนดให้ที่พื้น มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ก็คือมิวที่พื้นเท่ากับ ศูนย์จุดสาม บันไดมีมวล สามสิบ กิโลกรัม จงหา ก็คือบันไดมีมวล สามสิบ กิโลกรัม A บันไดจะลื่นหรือไม่ ถ้าชายคนนี้ปีนบันไดได้ระยะทาง หนึ่งในสาม ของความยาวของบันได ก็คือขึ้นมาตรงเนี้ยได้ หนึ่งในสาม ของความยาวบันไดก็ให้เป็น L แล้วกัน เพราะโจทย์ไม่ได้บอกมาเนาะ ข้อ B ชายคนนี้สามารถปีน นอนหนูหาย <laughs> สามารถปีนบันไดไปจนถึงปลายบันไดได้หรือไม่ โอเค ก็มาดูทีละอย่างแล้วกันเนาะ ข้อแรกถามว่าบันไดจะลื่นไหมถ้าขึ้นไปได้หนึ่งในสามเนาะ ก็คือให้หาว่าลื่นหรือไม่ โอเค ได้ ก็คือดูว่ามันสมดุลไหมนั่นเองเนาะ ก็ข้อนี้เป็นเรื่องอะไรครับ ผสมผสานเนาะ <laughs> ก็คือเรื่องทอร์กนั่นเองก็ โอเค วาดแรงที่เกิดขึ้นก่อนแล้วกันนะครับ มันก็จะมีอยู่ด้วยกันสองจุดเนาะ ใช้ปากกาแดงแล้วกัน จุดที่หนึ่งตรงนี้กับจุดที่สองตรงนี้นะครับ ที่จุดที่หนึ่งเนี่ย บันไดวัดมวลของคนก่อน เอาทีละอย่างเนาะ มวลของคนเนี่ยมันก็กดลงมาตรงๆเนาะ เป็น M ใหญ่ G ระยะถึงจุดหมุนตรงไหนเป็นจุดหมุนครับ บันไดวางพาดกำหนดไว้แล้วเนาะ สามสิบ แล้วก็วางพาดนี้ เพราะนั้นจุดหมุนก็อยู่ที่ข้างล่างเนาะ ว่ามันจะพับลงไหมนั่นเอง เพราะนั้นจุดหมุนอยู่ที่เบอร์หนึ่ง เพราะนั้นก็ข้อ A ก็ให้จุดหมุนเป็นเบอร์หนึ่ง แล้วก็วาดออกมาให้หมดเลย เดี๋ยวไปเขียนคำว่า A อีกหน้าหนึ่งดีกว่า แล้วก็มีมวลของบันได โอเค ระยะตรงนี้ก็คือ L ส่วนสาม สมมุติให้บันไดทั้งหมดยาว L เนาะ สมมุติให้บันไดยาว L โอเค ตัวนี้ก็เป็น L ส่วนสาม ระยะตัวนี้ก็เป็น ดี หนึ่ง เนาะ ตั้งฉากถึงจุดหมุน โอเค แล้วก็ต่อมาก็มวลของบันไดกดตรงนี้ที่ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็น M เล็ก G ระยะถึงจุดหมุนในแนวตั้งฉากก็อันนี้เหมือนกัน ก็เป็น D สอง เนาะ มุมอันนี้ก็มุม สามสิบ องศา นี่ก็มุม สามสิบ องศา ก็มุมตรงนี้เนาะ แล้วมีอะไรอีกแรงที่เกิดขึ้น ก็จะที่จุดหนึ่งก็จะมีแรงอีกตัวหนึ่ง บันไดกดอยู่บนพื้น เป็นจุดหมุนเนาะ แล้วก็มีแรงกฎข้อสามของนิวตันเนาะ action ทับ reaction ก็มีแรง N ดันพื้นขึ้นมา ที่จุดหนึ่งก็ให้เป็น เอ็น หนึ่ง แล้วมีอะไรอีกที่จุดหนึ่ง เมื่อมันเขาบอกว่าพอคนเหยียบเนี่ย มันก็จะต้องบันไดก็จะพยายามถลายออกไปข้างนอกเนาะ อะไรที่ทำให้มันไม่ถลายไปข้างนอกก็คือแรงเสียดทานนั่นเอง แรงเสียดทานก็ต้องดันพยายามผลักกลับเข้ามาข้างในเพื่อไม่ให้พื้นมันถลายนั่นเองเนาะ แต่ที่กำแพงเนี่ยมันลื่น เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีแรงเสียดทานในแนว แนวเนี้ย ในแนวขนานกับกำแพง เพราะพื้นมันลื่นตรงนี้เนาะ เพราะนั้นก็ไม่ต้องคิดแรงเสียดทาน แต่มีตัวหนึ่งที่ต้องคิดนะครับ ก็คือ reaction ที่กำแพงเนาะ ดันสะท้อนกับตัวบันไดออกมา ก็ให้เป็น เอ็น สอง เพราะฉะนั้นข้อ A เนี่ย อยาก อยากจะรู้ว่าลื่นหรือไม่ ก็คือให้พิจารณาว่ามันสมดุลหรือเปล่าเนาะ S แนว แนวแกน Y เนี่ยมันสมดุลอยู่แล้ว เพราะว่าบันไดไม่ได้ลอยขึ้น หรือวิ่งลงเนาะ แต่ไอแนวแกน x เนี่ยแหละ ถ้ามันลื่นก็คือลื่นในแนวแกน x เนาะ นั้นเราก็แค่หาว่าแรงเสียดทานกับ n เนี่ย แรงเสียดทานสามารถเอาชนะแรง n ที่กำแพงได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าแรงเสียดทานสามารถเอาชนะแรง เอ็น สอง ได้ก็แปลว่าแรงเสียดทานยังเยอะอยู่ ก็ต้านไว้ได้เนาะ เพราะนี้ก็เป็นแรงเสียดทานสถิตนั่นเองเนาะ ก็คือแรงเสียดทานที่พยายามทำให้วัตถุอยู่นิ่ง โอเคก็หาอะไรง่ายสุดครับ เราอยากรู้แรงเสียดทานก็คิดไว้คร่าวๆเนาะ สูตร มิว เอ็น เนาะ แต่เราไม่รู้ n <laughs> เพราะนั้นหา n ได้เนาะ จากสมดุลกลดึงขึ้นเท่าดึงลงนั่นเอง หรือ ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์นะครับ อันนี้ก็วาดอีกหน้าหนึ่งเอาไว้ให้ดู ก็คือ ซิกมา เอฟ วาย มีค่าเท่ากับศูนย์ ดึงขึ้นเป็นบวกดึงลงเป็นลบ หรือจะแรงดึงขึ้นเท่าดึงลงก็ได้ เอาตามถนัดนะครับ ก็เป็น เอ็น หนึ่ง เป็นบวก M พวกนี้ก็เป็นลบ ก็เป็น เอ็น หนึ่ง ลบ M ใหญ่ G ลบ M เล็ก G เนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับศูนย์เนาะ อันนี้ก็คือหมดแล้วแรงในแนวแกน Y ไม่มีอะไรอีกแล้วเนาะ ที่เราวาดไว้ เพราะนั้นมันต้องใช้สูตรนี้ต้องใช้ได้เนาะ เพราะนั้นเราอยากรู้ เอ็น หนึ่ง ก็เลยมีค่าเท่ากับ M ใหญ่ G บวก M เล็ก G นั่นเอง มีค่าเท่าไหร่ครับ มวลคน แปดสิบ G ให้เป็น สิบ นะครับ จะได้ง่ายในการคำนวณ แล้วก็มวลบันไดก็คือ สามสิบ แล้วก็ G อีก สิบ ก็เป็น แปดร้อย บวก สามร้อย ก็ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเนาะ เป็นแรงที่พื้นกระทำกับบันได เพราะฉะนั้นเราหาความเสียดทาน แรงเสียดทานได้แล้ว เอฟ เอส เท่ากับ mu s n n ในที่นี้ก็คือ n พิกัดหนึ่งเนาะ แรงเสียดทานสถิต อันนี้ข้อ A นะ นะครับ หาข้อ A ก่อน mu s โจทย์กำหนดไว้แล้วคือ ศูนย์จุดสาม n คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คูณกันได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ สามร้อยสามสิบ นิวตัน แล้วเราได้ เอฟ เอส มาแล้ว แล้วเราก็มาหาอีกทีว่า ตัวนี้จะได้ไหม ทีนี้เราไม่สามารถมาตั้งสมการว่า <coughs> ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ไม่ได้ เพราะเรายังไม่รู้ว่ามันถลายหรือไม่ถลายเนาะ แต่เมื่อกี้ที่เราตั้งได้เพราะมันคงไม่มีทางที่บันไดจะจมลงไปในพื้นหรือบันไดลอยขึ้นฟ้าเนาะ เพราะฉะนั้นซิกมา เอฟ วาย ใช้ได้ แต่แกน x เนี่ยซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์เนี่ย มันยังใช้ไม่ได้เพราะโจทย์เขายังไม่รู้เลยว่ามันจะลื่นหรือไม่ลื่น มันก็บอกไม่ได้ว่ามันเท่ากันหรือเปล่าเนาะ โอเค อันนี้ที่คำนวณมา เอฟ เอส เนี่ย สามร้อยสามสิบ นี่คือหมายถึงแรงเสียดทานสถิต มันจะ แม็กซิมัม ที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันนะ ไม่ใช่ว่าสมมุติ สมมุตินะ ถ้าหา n มาได้เท่ากับ ห้า นิวตัน แต่ไอตัวเนี้ย เอฟ เอส เนี่ย จะได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ ห้า นิวตันนั่นเอง <laughs> มันจะไม่กลายเป็น สามร้อยสามสิบ นะ ถ้า สามร้อยสามสิบ ผีหลอก <laughs> อยู่ๆ มันวิ่งเข้าหากำแพงเองเนาะ ก็คือแรงเสียดทานสถิตมันจะมีค่าเท่ากับแรงที่กระทำ แต่ว่ามันจะแม็กที่ สามร้อยสามสิบ เนาะ เพราะถ้าหากอันนี้มันเป็นสัก หนึ่งพัน นิวตันมา เอฟ เอส เท่าไหร่ครับ มันก็จะได้มากสุดได้แค่ สามร้อยสามสิบ เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะลื่น <coughs> อันนี้ทวนเฉยๆ ต่อมาก็หา เอ็น สอง ให้ได้ ก็ใช้ ทอร์กนั่นเองเนาะ โอเค หา เอ็น สอง ก็ต้องระยะถึงจุดหมุนของ เอ็น สอง ด้วยในแนวตั้งฉาก ก็แนวนี้เนาะ ก็คือ ดี สาม นั่นเอง ไม่งงเนาะ เพราะมันใช้ระยะตั้งฉาก แรงมันวิ่งยาว infinite ไปนี้เลยเนาะ ระยะตั้งฉากก็คือ ดี สาม โอเค summation torque ใกล้แล้ว กว่าจะได้หนึ่งข้อเนาะ เท่ากับศูนย์ ให้ หมุนทวนเป็นบวกหมุนตามเป็นลบแล้วกันนะครับ เพราะนั้นในรูปนี้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ใช้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ใช้เนาะเพราะมันผ่านจุดหมุนอย่างที่บอกก็คือเบอร์หนึ่งนี่คือจุดหมุน แรงที่วิ่งผ่านจุดหมุนเนี่ย ตรงเป๊ะๆกับจุดหมุนวิ่งตัดเนี่ย จะไม่ได้นำมาคำนวณนะครับก็เลยมีแค่ ตัวนี้ ที่วิ่งรอบจุดหมุนก็คือ เอ็น สอง เป็นทวน M ใหญ่ G เป็นตามเข็ม M เล็ก G เป็นตามเข็มโอเคก็ได้ เอ็น สอง ลบไอ้สองตัวนี้เนาะ ก็เลยได้ว่า เอ็น สอง ดี สาม เอ็ม จี ดี หนึ่ง ลบ เอ็ม จี ดี สอง เท่ากับศูนย์ โอเคหา ย้ายข้าง <laughs> หา เอ็น สอง ที่เราต้องการคือหา เอ็น สอง ก็ได้ เอ็น สอง ทีละขั้นแล้วกัน ดี สาม เท่ากับ เอ็ม จี ดี หนึ่ง บวก เอ็ม จี ดี สอง ก็ย้ายข้างไปฝั่งขวาธรรมดาเนาะ เพราะฉะนั้นสุดท้าย เอ็น สอง เท่ากับ เอ็ม จี ดี หนึ่ง บวก เอ็ม จี ดี สอง ส่วนด้วย ดี สาม นั่นเองแทนค่า ก็เลยได้เท่าไหร่ครับ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม นี้คือใครบ้างเนาะ ก็แทนค่าไปก่อน เอาเท่าที่รู้ แปดสิบคูณ G คือ สิบ ดี หนึ่ง คือ ตรงไหน วาดซะเละเทะเลย <laughs> คือตรงนี้เนาะ ระยะตรงนี้ อันนี้คือ สามสิบ องศา เพราะนั้นระยะ ดี หนึ่ง เท่าไหร่ครับ อันนี้คือ L ส่วนสาม ก็ตรีโกณมิติเนาะ ก็แตก ไปฝั่งนู้นจะได้ ในแนวเส้นขนาน ก็ได้ L ส่วนสาม ไซน์ สามสิบ คูณไซน์สามสิบ บวกด้วย M เล็ก G ดี สอง ก็คิดเหมือนเมื่อกี้แหละ แต่เป็น ดี สอง มันอยู่ตรงกลางเนาะ ก็เป็น L ส่วนสอง แล้วก็อันนี้ สามสิบ องศา มันก็ต้องแตกไปทางนี้เนาะ ถึงจะได้ระยะตั้งฉาก ก็เป็น L ส่วนสอง ไซน์ สามสิบ องศา ส่วนด้วย ดี สาม ดี สาม ดี สาม คือบนนี้เนาะ คือถ้าแนวตั้งเนาะ ก็เต็มๆคือ L ดี สาม ก็เลยกลายเป็น L cos สามสิบ เพราะฉะนั้น L ตัดทิ้งหมดเลยเลยเนาะ ตัดตลอดสมการ ก็แปลว่า L ไม่จำเป็นต้องใช้ <laughs> ความยาวบันไดไม่เกี่ยว คิดเลขครับ อืม ขอเขียน อ่ะ อัน อันนี้กระดานเก่ายังไม่ได้ลบ ขอเขียน ยังไงดี อ่ะ ขอใส่ตัวเลขกำหนดไว้สักหน่อยเนาะ ไซน์สามสิบเนี่ยก็คือหนึ่งส่วนสองเนาะ ไซน์สามสิบก็หนึ่งส่วนสอง โอเค เพราะฉะนั้นฝั่งนี้คือใครครับ หนึ่งส่วนสอง แปดสิบคูณร้อยได้แปดร้อย หารสองก็เหลือสี่ร้อย ได้สี่ร้อยส่วนสามเนาะ เอ็น สอง ได้สี่ร้อยส่วนสาม บวกกับ ฝั่งนี้ ได้สามร้อยเนาะ อันนี้หนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสองก็เป็นหนึ่งส่วนสี่ สามร้อยส่วนสี่ สี่หนึ่งสี่ สี่เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ห้า ยี่สิบ เจ็ดสิบห้า ตัวนี้ได้เจ็ดสิบห้า แล้วก็ส่วนด้วยข้างล่างคอสสามสิบ เขียนไว้คอสสามสิบเลย เดี๋ยวจะไปกดเครื่องละ <laughs> ไม่ ไม่หารละ สี่ร้อยส่วนสามบวกเจ็ดสิบห้าหารด้วยคอสสามสิบ สี่ร้อยส่วนสามบวกเจ็ดสิบห้าหารด้วยคอสสามสิบได้สองร้อยสี่สิบจุดหกแล้วกันนะครับ ได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบจุดหก นิวตัน เพราะฉะนั้น บันไดลื่นหรือไม่ลื่น บันไดไม่ลื่นเนาะ เพราะเมื่อกี้เราได้ความเสียดทานสถิต และเสียดทานสถิต สามร้อยสามสิบ นิวตัน ที่เป็นค่า แม็กซ์ ที่มันสามารถยันไว้ได้เนาะ ถ้าเจอแรงที่มากกว่า สามร้อยสามสิบ ถึงจะลื่น แปลว่าข้อนี้ เอฟ เอส ได้เท่าไหร่ <laughs> ก็ สองร้อยสี่สิบจุดหก เนาะ อย่างที่บอกผลักมาเท่าไหร่ ก็ ก็เจอไปเท่านั้นแหละ <laughs> ในแนวแกน x เนาะ เพราะฉะนั้น เอฟ เอส ข้อนี้ก็ได้ สองร้อยสี่สิบจุดหก กำแพงไม่ลื่น เท่ากับ เอ็น สอง เพราะฉะนั้นบันไดไม่ลื่น ก็สมดุลเนาะ ต่อไปข้อ B เขาบอกว่าถ้าขึ้นไปถึงบนยอดเนี่ย ได้เปล่า <laughs> ขึ้นถึงยอดได้เปล่า ถ้าขึ้นถึงยอดก็แปลว่า ก็แค่ดูว่ามันลื่นหรือไม่ลื่นเนาะ ถ้าขึ้นไปถึงบนยอดปุ๊บ ได้ เอ็น สอง เนี่ย ไม่มากกว่า สามร้อยสามสิบ ก็ ก็ถือว่าได้ นั้น หา เอ็น สอง ก็สูตรนี้เนาะ summation torque เท่ากับศูนย์ แล้วก็คิดย้ายข้างมาปุ๊บ เหลือแค่ตรงแทนตัวเลขนี่แหละ ที่แทนเปลี่ยนไปแล้ว ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคนขึ้นไปที่จุดหมุน M ใหญ่ G ดี หนึ่ง เท่าไหร่ครับ ดี หนึ่ง กดมาทางนี้นะ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเอา ดี หนึ่ง ระยะนี้นะ <laughs> อย่าลืมว่ามันต้องตั้งฉากกันนะครับ ดี หนึ่ง มันกดลง แต่เมื่อกี้ N มันพุ่งไปทางนี้ เราเลยใช้ไอ้ความสูง แต่อันนี้ขึ้นไปข้างบนแล้วแรงกดลงมาเต็มๆนี้ เพราะฉะนั้น ดี หนึ่ง ก็คือ L เต็มๆ ไซน์ สามสิบ นั่นเองเนาะ ไม่ต้องมาส่วนสามนั่นเอง เพราะเดิมเป็น L ส่วนสาม ก็เป็น L เต็มๆเลย ไซน์ สามสิบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ L เต็มๆ ไซน์ สามสิบ เอาไอ้ส่วนสามออก นอกนั้นเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าเราคำนวณไปข้างหน้าก็ส่วนสามออก ก็คือได้ สี่ร้อยบวกเจ็ดสิบห้า ส่วนสามนั่นเอง เพราะนั้น เอ็น สอง ไม่ตั้งสมการใหม่แล้วเนาะ ก็ได้ สี่ร้อย ใช้วิเคราะห์อย่างนี้เลย จะไวกว่าเนาะ ไม่งั้นก็ไปนั่งเขียนตั้งแต่บรรทัดสูตร มันก็จะช้า สี่เจ็ดห้า ส่วนสาม ไม่ใช่ส่วนสามสิ <laughs> ส่วนคอสสามสิบ องศา โอเค กดเครื่องครับ คอสสามสิบ ห้าสี่แปดจุดห้า ห้าสี่แปดจุดห้า นิวตัน เพราะฉะนั้นไม่ได้เนาะ เพราะ เอฟ เอส เพราะ เอฟ เอส เนี่ยมัน max ที่ สามร้อยสามสิบ นิวตัน จึงไม่สมดุล ก็คือบันไดจะถลายออกไปทางซ้ายเนาะ เพราะ N ตัวนี้มีตั้ง ห้าร้อย กว่าๆเมื่อกี้ <laughs> ห้าร้อย เท่าไหร่ได้แหละ ห้าร้อยสี่สิบ กว่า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  แต่ในขณะที่แรงต้านมีแค่ สามร้อยสามสิบ เอาไม่อยู่ เพราะนั้นบันไดลื่น ถ้าขึ้น ถ้า เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือขึ้นไปไม่ถึงยอด เพราะมันจะต้องลื่นก่อนแน่นอน ไม่รู้แหละลื่นระยะไหน เพราะเขาไม่ได้ ไม่ได้อยากรู้เนาะ ก็วันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ